หรือว่าพี่ไม่อยากให้ที่บ้านของพี่รู้ว่าเราสองคนคบกัน
เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันทีหลัง แต่ตอนนี้ กลับไปก่อนทำตามที่พี่สั่งเข้าใจไหม
ผมทำตามที่พี่สั่งได้เสมอแต่บางเรื่องต้องมีเหตุผลไหม
พี่ไม่มีเหตุผลอะไรให้อาทั้งนั้นอะ แล้วต่อไปเนี้ยอย่าทำอะไรที่ไม่บอกพี่แบบนี้อีก
ผมก็แค่มาเจอพี่ชายของพี่ ไม่เห็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลย แล้วที่ผมไม่บอกพี่ ผมแค่อยากมาเซอร์ไพรส์พี่ก็เท่านั้นเอง
งั้นอาร์ตก็รู้ไว้เลยนะ ว่าอาร์ตเซอร์ไพรส์พี่มาก และหลังจากเนี้ย ถ้าอาร์ตไม่อยากให้พี่เซอร์ไพรส์กลับด้วยการเลิกยุ่งกันอะ ก็กลับไปซะ
พี่พลอย
กลับไป กลับไปซะ
โอเค ผมกลับก็ได้ แต่คืนนี้พี่ต้องไปหาผมที่คอนโด เราต้องคุยกันเรื่องนี้